ขอน้อมถวายความอาลัย และน้อมกราบสรีระสังขาร หลวงปู่บุญมี ปัญญาวุโธ วัดเจดีย์ยอดทอง จังหวัดพิษณุโลก ท่านได้ละสังขารลงแล้วด้วยอาการสงบ เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2569 เวลา 7 นาฬิกา 51 นาที ณ โรงพยาบาลพระพุทธชินราช สิริอายุ 95 ปี 8 เดือน 2 วัน หรือ 76 พรรษา หลวงปู่ท่านเป็นพระผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย พูดน้อย พูดแต่ความจริง และเป็นแบบอย่างแห่งความสันโดษ ท่านมักสอนเสมอว่า พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ บทขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ ตั้งนะโม 3 จบ มหาเถเร ปมาเทนะ ทวาระตะเยนะ กะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต 3 จบ หากมีสิ่งใดที่ลูกหลานเคยประมาทพลาดพลั้งไป ด้วยกาย วาจา ใจ ขอหลวงปู่โปรดอโหสิกรรม งดโทษให้แก่ลูกหลานด้วยเทอญ ศิษยานุศิษย์ร่วมไว้อาลัย พิมพ์ น้อมส่งหลวงปู่สู่แดนพระนิพพาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน